พระตำหนักดอยตุงหอแห่งแรกบันดาลใจครับ ตอนนี้ครับแม่โขงออนทัวร์มาฮอดแล้วครับ พระตำหนักดอยตุงครับเป็นบ่อนท่องเที่ยวสำคัญของพี่น้องชาว จังหวัดเชียงรายครับอยู่ในอำเภอแม่ฟ้าหลวงครับผมขับรถมาจากดอยแม่สลองครับ มาเส้นทางที่มันผ่านไร่ชาสุยฟงว่าเส้นทางมันจะบ่เปรี้ยวนะครับ ข้างหน้าครับจะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟครับบริเวณนี้ บรรยากาศครับการเดินทางมาเที่ยวที่ดอยตุงครับ มีอย่างขายน้อยเบิ่งก่อน อันนี้เราขายต้นไม้ครับอันนี้ ฝรั่งชมพู่ กล้วยน้ำว้า ครับ ร้านต้นไม้ดอยตุงครับอันนี้ต้นมะเขือการ์ตูนครับแล้วก็มีพวก นี่ครับชื่อร้านครับร้านต้นไม้ดอยตุงครับ อันนี้แคคตัสครับ แคคตัสต้นละ100 บาท อันนี้ขายยังไงครับ
ต้นละ100ครับผม
อันนี้ขายเป็นกระถางเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่รับส่งออนไลน์ไหม
ไม่ได้รับ
โอ้
ส่งออนไลน์
ผมจะส่งกลับบ้านนะเอากลับยากอะ
โหแปะ ได้
ได้ไหม
ได้
ได้เนาะ นี่ครับอันนี้แคคตัสเนาะครับเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย แคคตัสง่ายขนาดครับนี่ซื้อฝากเมียก่อนนะนี่จากต้นหนึ่ง พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นแคคตัสที่ร้านต้นไม้อยู่ในดอยตุงเลยครับ มีต้นละ120ต้นละ100 บาทครับมีหลาย ไซส์หลายประเภทครับนี่ แคคตัสกระบองเพชรกับกำลังได้รับความนิยมในตอนนี้นะ
ครับ
แคคตัส100 บาท นี่พี่น้องครับมีต้นงามครับนี่ไอ้ที่ผมถืออยู่ครับราคา100 บาทส่วนในชั้นนี่ขาย120ครับ โอเคครับเอาตัวนี้แหละครับ100 บาท
มีค่าขนส่งด้วยนะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ อันนี้เป็นยังครับอันนี้
มีต้นออมเงินครับผมหม้อข้าวหม้อแกงลิงแล้วก็สับปะรด
กล้วยน้ำว้าบ่ครับ
เป็นออกมาเป็นตัวนี้ครับตัวนี้เป็นรองเท้านาลีครับผม
โอ้
เป็นกล้วยไม้
อันนี้กล้วยไม้บ่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ขายยังไงครับนี่เป็นขวดเป็นขวดนี่
ตัวนี้1,500ครับตัวนี้300ครับ
ลองเลยอยู่ในขวดเลย อันนี้ก็กล้วยไม้นะครับเนาะ
ใช่ครับ
เพาะเนื้อเยื่ออันนี้หนึ่งต้นบ่ครับ
ครับผม
เอาลองสักต้นหนึ่งครับนี่ส่งไปดูกันเลย
ตัวนี้เป็นต้นออมเงินนะครับไม่ใช่กล้วยไม้นะ
อันนี้ปลูกยังไงครับอันนี้ ปลูกใส่อะไร
พี่เปิดฝาออกมาครับเอาต้นออกมาล้างอาหารวุ้นให้สะอาดแล้วพี่ก็ปลูกกับดินผสมทั่วไปเลยที่มีขายทั่วไปครับ
โอเค
ตัวนี้ปลูกกับดินได้ตัวนี้ปลูกกับกาบมะพร้าวครับผม
โอเคครับ ไข่หงส์อันนี้ น้อย ซื้อแคคตัสไปฝากเมียครับนี่ สำหรับการเดินทางจากดอยแม่สลองมายังดอยตุงนะครับผมใช้เส้นทางที่มันผ่านไร่ชาสุยฟงครับเพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่มาแล้วโบเปรี้ยวนะครับเพราะว่ามันผ่านหมู่บ้านคนแล้วก็มาโผล่ไอ้เส้นทางลัดจากไอ้อำเภอแม่จันมายังแม่สายครับมาได้สบายครับส่วนทางที่มันเป็นทางลัดนะครับเจ้าของโรงแรมเพิ่นว่าให้ฟังมันเปรี้ยวครับผมก็เลยบ่มาครับเพราะว่าระยะเนี่ย10 กิโลเมตรบ่มีหมู่บ้านเลยนะครับเวลาเกิดว่าไอ้ยางหัวยางแตกโซ่ขาดโซ่ยานนี่ครับมันสิบ่มีคนช่วยเหลือได้กันนะก็เลยมาเส้นไอ้ที่มันผ่านไร่ชาสุยฟงครับ อันนี้เป็นร้านกาแฟครับนี่ ร้านกาแฟในพระตำหนักดอยตุงนะครับนี่ โอ้พี่น้องเอ้ยขึ้นมาแล้วก็หอมกาแฟได้บัดนี้ ครับข้างหน้าก็จะเป็นไอ้ กองอำนวยการร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าครับ
ค่ะ
พี่ครับอันนี้เข้าชมสวนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สองคนครับ
เจ้า
เจ้าบาทครับ
คนละ90 บาทค่ะ สองคน180
180เนาะ
จ้ะมันจะแยกเป็นจุดจุดละ90อะค่ะ
อ๋อ
มีพระตำหนักบ้านสมเด็จย่ามีสวนแม่ฟ้าหลวงดอกไม้นะคะไปสวนนะคะ
อ๋อครับผมไปจุดเดียวนะครับ ไปสวนแม่ฟ้าหลวงนะครับจุดเดียว90 บาทต่อคนครับนี่ อันนี้เป็นจุดซื้อตั๋วในการเข้าไปชมสถานที่ต่างๆนะครับนี่เพิ่นคิดนี่คนละ90 บาทครับ ขอบคุณครับ
ลงด้านข้างนี้นะคะบันไดค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นทางลงไปชมสวนแม่ฟ้าหลวงครับนี่
บัตรด้านนี้ค่ะ เดี๋ยวสแกนไทยชนะให้หน่อยนะคะ
ครับผม นี่สองคนครับ นี่ทางย่างลงไปชมสวนแม่ฟ้าหลวงครับ ค่าเข้าชมนี่คนละ90 บาทครับ ครับทางเทิงก็จะเป็น ศาลาทำด้วยไม้ไผ่ครับชมวิวสวนแม่ฟ้าหลวงครับนี่บรรยากาศนักท่องเที่ยวครับนั่งกินลมชมวิวครับนี่ครับบรรยากาศครับดอกไม้ในนาพันครับปลูกตามไร่เขาลงไปนี่งามเป็นยังไงนี่ ทางขวามือจะเป็นอุโมงค์ไม้ไผ่ครับ อุโมงค์ไม้ไผ่ เพิ่นปลูกมักผักครับนี่ใส่เทิงหมดนะเป็นสองหน่วยครับตอนนี้ ย่างขึ้นครับสุดละวันนี้ สวนแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย นี่ครับอันนี้เป็นจุดบริการ เล่นซิปไลน์ครับนี่บนนี้นะ นะครับ โอ้พี่น้องครับนี่ หนวดฤาษีครับอันนี้ ฟ้าถูกพี่น้องนี่ข้างในครับ มีบันไดขึ้นไปพร้อมครับนี่ขึ้นไปชมวิวนะ นี่ครับ ขึ้นมาชมวิวครับบอนนี้ว่ามันจะงามสำใดนี่ ระวังศีรษะ น้องครับบรรยากาศเราเที่ยวครับเข้ามาชมสวนแม่ฟ้าหลวงครับนี่เป็นจุดชมวิวภายใน สวนแม่ฟ้าหลวงครับ อันนี้คือเรือนกล้วยไม้ดอยตุงครับ นี่ครับ บรรยากาศภายในเรือนกล้วยไม้ที่ในดอยตุงนะครับนี่ โอ้พี่น้องสุดยอดครับนี่ นี่ครับ กล้วยไม้นานาพันธุ์เลยครับ กำลังออกดอกเบ่งบานอย่างสวยงามเลยพี่น้องนี่ป้าถูกดิ พี่น้องนี่ สุดยอดครับ เข้ามาข้างในครับอากาศเย็นขนาดไหม งามผักงามเนี่ยพี่น้องเห็นปลูกนี่ ปลูกตามได้เขาเป็นสั้นๆนะนี่ อันนี้ครับนี่ดอกลาเวนเดอร์ครับ ดอกไม้ไล่ยุงครับอันนี้ จักรยานสีแดงพี่น้อง ครับ จุดนี้ครับนี่โคตรงามเลยครับบนที่นั่นนี่ นี่ครับ จุด unseen ไฮไลท์ในการมาเที่ยว สวนแม่ฟ้าหลวงบนนี้แหละครับนี่